Cut เนื่องจากลูกค้ามีความเป็นไปได้ที่จะขยายด้านข้าง เพราะนั้นเราต้องเอา undercut คือตัดด้านข้างให้มันแฟบลงมาให้เหลือน้อยลง และให้ได้สัดส่วน และให้ข้างบนสูง เพราะดูรวมๆแล้วมันจะดูเรียวขึ้น เหมือนแอปหน้าเรียวเวลาเขาถ่ายเสร็จแล้วกดแล้วมันเรียวขึ้น มันคือทฤษฎีความงามที่ใช้กันอยู่ ถ้า undercut สิ่งที่เกิดขึ้นกับมันก็คือจัดเลยแบ่งก่อน เอาข้างบนไว้ ดูสองข้างให้มันเท่ากัน แล้วก็ตัดเฉพาะข้างล่าง under ก็คือข้างล่าง cut ก็ตัดตัดเฉพาะข้างล่าง ง่ายๆจัดไป เครื่องมือหลังจากที่เราใช้แอลกอฮอล์เช็ดเรียบร้อยแล้ว เริ่มจากเบอร์ 3 ก่อน เรื่องราวของบล็อกพวกนี้ก็คือมันทำให้ระดับของการตัดเนี่ยมันเหมือนปรับสูงต่ำได้ตามเบอร์ และเบอร์ 3 คือเบอร์ที่จะเป็นการขึ้นทรงให้ เห็นสภาพผม ก็คือ